กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ข้อยพามาเก็บหมากแตงเด้อพี่น้อง มื้อวานนี้ข้อยเก็บอีก แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้ข้อยก็มาเก็บอีกเป็นมื้อที่สองพี่น้อง ข้อยมาเก็บแต่เช้า บ่ทันได้ถ่ายพี่น้อง เอามาเก็บไว้แต่เช้า บ่ทันได้ถ่าย ได้หมากมันพี่น้อง กล้องข้อยเป็นจั่งใดเนาะ คือสิมัวๆ เดี๋ยวเซ็ตกล้องกันแป๊บนึง กล้องก็จะเป็นจั่งใดพี่น้อง มัวๆ โอ้ย ลมก็พอลมได้อยู่บ้านข้อย ลมในช่วงนี้ลมแต่ว่าฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเด้อ ฮ้อนอีหลีนี่ เดี๋ยวข้อยสิเอารถเข็นมาใส่พี่น้อง ข้อยมาเก็บมื้อเช้านี้ ข้อยบ่ได้ถ่ายพี่น้องมื้อ อันนี้คือเฮาสิจ่งไว้มื้ออื่น เฮาก็สิเก็บใหม่อีก เดี๋ยวมื้ออื่นมันก็สิใหญ่ อันตัวมันใหญ่หลาย เฮาเก็บออกมานี่ อันนี้จ่งไว้เก็บมื้ออื่น เด้ ไปเก็บมัน ออกจากเครือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอารถเข็นมาใส่อันไปฮ้าย ฮ้ายใส่ถุง ช่วงนี้ก็ราคาแพงอยู่เด้อพี่น้อง แพงอยู่ บ่ถืกปานใดดอก บ่ได้ค่าขนม <laughs> ค่าน้ำมันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้อยสิพาเก็บพี่น้อง เก็บหมากซ้ำนี่เด้อ นี่ เก็บหมากซ้ำนี่ หมากน้อยก้อนนี้ก็เอาอยู่ คันหมากมันงอ เด้ ซ้ำนี่พอดีงาม อันนี้เอาไว้ก่อน มื้ออื่นจั่งเก็บมัน โอ้ย บ่ค่อยเปียกเลยเนาะ ก็ปล่อยน้ำใส่บ่หลาย นี่ ปาล์มใหญ่ ปาล์มใหญ่ก่อน เฮาก็สิเก็บอีกเทื่อหนึ่ง หมากยังออกช่วงนี้หมากยังออกขาวๆ เด้อพี่น้อง หมากบ่ค่อยอยากอันเขียว ข้อยปลูกช่วงก่อนหมากเขียวๆ นะ หมากเขียวๆ นี่ ปิดแตงบ่ได้ยากเด้อพี่น้อง ปิดเอา ปิดเอาโลด ปิดเอา ปิดเอาโลดเด้อพี่น้อง มาเก็บแตงซอยข่อยแหน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดด แดด แดดแท้แดดว่าแดดฮ้อน นี่จักหน่อยข้อยสิไปฮ้าย ฮ้ายให้เบิ่ง เมื่อวานนี้เก็บไปส่ง แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้อง ให้สิเก็บอยู่เหงาก่อน น้ำก็สิหมด บกปะ บกปะแตงข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำยังบ่ได้หลาย น้ำยังหน่อยหนึ่ง หมากงอก็เก็บออกแล้ว ปะไว้มันก็บ่ใหญ่ดอก เก็บออกก็ขายราคาหนึ่ง งอก็ขายจังหนึ่ง หมากงามก็ขายจังหนึ่ง โอ้ย กล้องนี่ก็ได้เนาะ ส่ำนี้แหละพอได้กินแซ่บพี่น้อง ถ้าใหญ่หลายกินบ่แซ่บเด้อ แตง นี่ อยู่หั่นมันสิเป็นอันรุ่นน้อยครับ งัวกินแล้วไปปลูกซ้ำใช่ไหม คือจะบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันก็บกปะแล้ว พอได้ใช้อยู่เด้อพี่น้อง ไปปลูกแตง ถ้าผู้ใดบ่มีเวียกเฮ็ดก็ปลูกแตงขายเด้อพี่น้อง ก็พอได้ใช้อยู่ ถ้าปลูกหลายก็ได้หลาย ปลูกน้อยก็ได้น้อย แต่ราคามันดีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ บ่ได้ถืกได้ มื้อหนึ่ง 70 มื้อหนึ่ง 60,000 60,000 เงินกีบ ก็บ่ฮอด 100 เด้อพี่น้อง เพราะว่า 100 หนึ่งสิมีอยู่ 68,000 68,000 กีบต่อ 100 บาทเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับเงินลาว 68,000 ต่อ 100 บาท ช่วงนี้แตงยังบ่ฮอด มื้อละ 100 เด้อ ถ้าบางเทื่อมันขึ้นก็ฮอดอยู่ บางเทื่อมันก็ขึ้นอยู่เด้อ คันมันอืดหลายมันก็ขึ้นอยู่ กาย 100 ก็มีได้ บางเทื่อข้อยขาย ก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่เด้อพี่น้อง ถึงว่าสิบ่ได้หลาย แต่ว่าปลูกแตงนี่ ปลูกหลายได้หลายเด้อพี่น้อง ยอมรับอยู่ ปลูกหลายได้หลาย เพราะว่ามันขายบ่อั้นนะพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นสิซื้อตลอด ปลูกหลายก็ได้หลายคือกันหมากแตง บ่ทันได้ใหญ่เฮาก็สิปาก่อน เอามื้อหน้าเฮาก็สิมาเก็บใหม่ ปลูกนี่ก็บ่ยากเด้อพี่น้อง คันมีน้ำ ปลูกใส่สายนี่ คันมีน้ำบ่ยากดอก แต่ว่าข้อยใช้น้ำหนองนี่น้ำมันบ่หลาย น้ำสิบกปะข้อยเลย เดี๋ยวข้อยสิหาเอาน้ำมาใหม่ นี่พักเก็บของหนึ่งพี่น้อง พักเก็บของหนึ่งแล้วค่อยสิไปหาอีกบัด เก็บส่งตามออเดอร์พี่น้องเอ้ย ตามเน็ต โอ้ย กล้องข่อยเป็นจั่งใด อัน ไม่ นี่กล้องข่อยนี่นาพี่น้องเอ้ย มันบ่มาตรฐาน มันบ่ดีว่าซั่นนะ เออ นี่ เว้าเรื่องหมากแตงนี่ก็กินอยู่ตลอดก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง ข้อยกินอยู่ตลอดก็ว่าบ่แซ่บ แต่ว่าหมากแตงข้อยปลูกนี่ข้อยบ่ได้เน้นยาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เน้นยา ข้อยฉีดยาตั้งแต่มันยังน้อยๆ แมงอันนั้น แมงเต่าทองมากิน เอ้า มีเห็ดพร้อมเด้อพี่น้อง เห็ดอีช่างออก เห็ดไข่เด้อพี่น้อง เห็ดไข่ นี่ บ่อนข้อยปลูกเที่ยวก่อน โอ้ย ข้อยเก็บไปกินเลยๆ นี่ข้อยสิเอาไว้ป่น กินได้พี่น้อง มันบ่เป็นหยัง เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยา เห็ดไข่แล้วมันชุ่ม ชุ่มแล้วมันก็ออก โอ้ย มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย เก็บหมากแตงแล้ว แล้วขนเอาไปไว้ ปาไว้บ่อนนั้น สิมาใส่รถ งัวเจ้าของก็ไปกินหมดบักหลายๆ มันหิวนะพี่น้อง ยามแลง มันบ่มีบ่อนกิน หลายเด้อหมากมันพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งไทย ที่เป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดเด้อ ก็มีหลายๆ คนทางฝั่งไทย แล้วก็ทางประเทศญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง ที่ให้กำลังใจกันมา ประเทศญี่ปุ่น กับอเมริกา อินโดนีเซียเด้อพี่น้อง ประเทศลาวเฮานำ ที่ให้กำลังใจกันมา หลายเด้อพี่น้อง หลายเด้อหมากแท้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ที่ยังอยู่ติดตามกันมาตลอดฮอด 2 ปี 2 ปีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่ยังอยู่นำกันได้ฮอด 2 ปีกว่าก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ร่ำรวยกันสุผู้สุคนพี่น้อง ถ้าว่าคลิปใดอันที่ว่าบ่เป็นตาเบิ่งก็ขอโทษขออภัย กล้องบ่แจ้งบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายๆ เด้อ การเฮ็ดคลิปนี่ก็บางคลิปมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาเบิ่ง ฮู้อยู่ว่ามันบ่เป็นตาเบิ่งนะพี่น้อง บางคลิปก็เป็นตาเบิ่งอยู่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอะมันบ่มีผู้ถ่ายให้นะพี่น้อง เฮาถ่ายเองเฮา แล้วมันก็สิบ่เด่นนะพี่น้อง เบิ่งแล้วมันก็สิบ่เด่นปานใด เพราะว่าเฮาถ่ายเองเฮา คือเฮาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮาก็ตั้งกล้องปาไว้นะพี่น้อง มันบ่มีการซูมการหยังเบิ่ง มันก็ค่อนข้างว่าบ่คักปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่คักปานใด ก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง นี่หมากงอๆ นี่ก็มีนี่ มันบ่ค่อยใหญ่ดอกหมากงอๆ นี่ เอาว่า เหี่ยวมาเลยพี่น้อง มันแดด มันแดด หลายมันเหี่ยว ເອົາ แตกจ้ะ แตกแล้ว รถเหยียบนะ เต็มโพด จะเอาไปได้บ่พี่น้องมัน มาหายเด้อพี่น้อง บาดหายใส่ถุง ได้จักถุงเนาะ ได้จัก 4 ถุงเนาะ หมากมันน้อยโพด หมากน้อยกว่านั้นเก็บมื้อวาน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อน โอ้ ฮ้อนหลาย อากาศฮ้อนจัง แตงก็บ่ค่อยใหญ่ เหี่ยว มันเย็นมันเหี่ยว ฮ้อน ฮ้อนแฮงซะเหลือเกิน ถุงละ 12 โลเด้อพี่น้อง ถุงละหมื่น 12 โล 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด ຖົງລຸ້ນນີ້ຊິດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ຖົງລຸ້ນ ຊິຫຼາຍຫຼາຍກໍບໍ່ໃສ່. ຖົງຢາງກໍແພງແລ້ວຊຸມື້ ຂາຍແຕງຊິບໍ່ໄດ້ນຳຖົงยางเลยพี่น้อง เด้พี่น้อง ติดแล้วเรียบร้อยเลยเด้อ ข่อยหายแล้ว แล้วข่อยก็ติดแล้วเรียบร้อย ทั้งหมดได้อยู่จักถุงวะนี่ เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ถุงพี่น้อง ทั้งหมด 15 ถุง บ่ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ 15 ถุง เป็นคือฝนจะตกเลยพี่น้อง เป็นครึ้มๆ คล้ายๆ กับฝนจะตก โอ้ย มุ่นมาเลยพี่น้องเอ้ย แป้นรถไถ บ่พอสิได้หาใส่เด้ เบิ่ง มุ่นมัน สิถากหมากแตงก็สิอยู่เบิ่ง ว่าสิเอาไปปะอยู่อันทางเนาะ เสีย โอ้ย ลมก็พอลม เอาแตงปะไว้ ยางรถจะแตกคักพี่น้อง สิได้เติมลมรถอีก เบิ่งทางออกไปพี่น้อง โอ้ ทางน้ำโขงน้ำปาย กระจกหน้าก็แตกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางเข้าสวน อันนี้คือทางเข้าสวนเด้อ ออกไปส่งอยู่ทางยางพุ้นแหละพี่น้อง เข้าไปนี่ ได้มาส่งอยู่นี่เด้พี่น้อง เขามาลัดเอาอยู่นี่ เด้ บ่อนมาส่ง ได้ไผมานำ
มาแหว
เว้านำ
ครบ
โอ้ มันฮ้อนหลาย ถุงยางก็แพง มันอยู่บ่ได้ ราคาถุงยาง
แพงแล้ว
เออ หรือว่าถุงเขียวนะ
แพงเลย ได้แล้วบ่
รถที่สอง
30,000 หมดเลยครับ คนที่จักหมื่น
860,000 เนาะ
ไม่ได้ 80 60 เออ 860,000
ให้มัน 40 ด้วยนะตัวนั้นนะ ไปหน่อย
เด้พี่น้อง มื้อนี้ลายอันใดข่อย เบิ่งรายได้ข่อยมื้อนี้ก็สิเป็น อันนี้คือเงินกีบเด้อพี่น้อง อันนี้คือใบ 50,000 ใบ 50,000 อันนี้คือใบแสน 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000 800,000 85 850,000 ก็คืออัน 680,000 นี่ต่อ 1,000 บาทเด้อพี่น้อง เป็นเงินบาท 680,000 ต่อ 1,000 บาท อันนี้ได้ 1,000 กว่าบาทพี่น้อง มาเท่านี้มื้อนี้ รายขายมื้อนี้ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ